สวัสดี
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับ
พบกันเช่นเคยนะครับ กับรายการเปิดดาวรู้ทันดวงในช่วงดวงประจำสัปดาห์ครับ
ค่ะ รู้ลึกรู้จริงแม่นยำค่ะ
กับผมอาจารย์กฤษณะภูสิริอุดมนะครับวันนี้ก็เป็นการดูดวงประจำสัปดาห์นะครับ
ค่ะ
ของสัปดาห์ของวันที่ ยี่สิบสามถึงยี่สิบเก้า สิงหานี้นะ ยี่สิบสามถึงยี่สิบเก้า สิงหาเนี่ยเรียกว่าเป็นช่วงเวลาของการสะสมพลังงานนะเพราะว่าเมื่อสัปดาห์ที่แล้วผมบอกให้ทุกท่านขอเงินพระจันทร์กันจำได้ไหมวันที่สิบเก้า
อื ม
ขอกันหรือเปล่า
ขอกันบ้างไหมเอ่ย
เออได้ขอกันหรือเปล่าพี่หน่อยได้ขอไหม
ขอ
เออผมเองนี่ไปขอครั้งแรกไปทำครั้งแรกเลยนะ ดูเองทำเองเลยตั้งจิตเองทำทุกอย่างแบงค์ได้ขอไหมครับ
ค่ะ
อืม
แบงค์ครับได้ขอไหมไม่ได้ขอนะ
ไม่ได้ขอครับ
แต่เสียดายวันนั้นพระจันทร์แสงไม่ค่อยนั่น
เออ
เพราะว่ามันฝนมันจะครึ
เอามันต้องมันต้องไม่มีแสงถูกแล้วเพราะมันเป็นจันทร์ดับไง
้มๆค่ะ จันทร์ดับ
จันทร์ดับมันต้องมองไม่เห็นจันทร์อยู่แล้วถูกแล้ว
มันมืดเลยอ่ะ แต่ ตอนแรกน่ะคิดว่าอย่างน้อยมันน่าที่จะมีแบบระเรื่อระเรื่อหรือว่าให้เราไม่มีไปปุ๊บอย่างมืดเลย
อืม อ๋อไม่มีอะ จันทร์ดับไงเออมันเป็นจันทร์ดับก็คืออย่างนี้สัปดาห์นี้เนี่ยครับเป็นช่วงของการสะสมพลังงาน
อืม
ครับ
เพราะดวงดาวอยู่กับที่ทุกราศีหมดยังไม่มีการเคลื่อนตัวนะครับยังเหมือนเดิม
อืม ค่ะ
นะมีแค่ดาวจันทร์ ที่ขยับปรับเปลี่ยนนะแล้วเหตุการณ์สำคัญเนี่ยมันเริ่มไปแล้วคือวันที่สิบเจ็ดสิงหา สิบเจ็ดสิงหาเนี่ย ที่ผมบอกว่าพระอาทิตย์จะย้ายเข้าเป็นเกษตราธิบดี แล้วไปเกิดเหตุการณ์สำคัญคือไปตรีโกณกับดาวอีกสองดวงก็คือพระเสาร์
ครับ
และพระอังคาร แล้วผมได้ทายไว้ตั้งต้นเดือนว่าจะเป็นจุดเริ่มต้นของความวุ่นวาย นะมันจะเป็นอย่างนี้ไปเรื่อยๆแล้วก็เป็นไปดังที่ผมบอกไว้มันก็จะวุ่นจริงๆนะพอสิบเจ็ดพระอาทิตย์เข้าปุ๊บมีการจับเด็กปุ๊บปั๊บปั๊บนะจับไปจับมาวุ่นวายมันยิ่งลุกฮืออะไรเงี้ยนะเพราะว่าพระเสาร์เนี่ย เปรียบเสมือนตัวแทนของมวลชนนะการกสิกรรมเกษตรกรมวลชนนะครับแล้วพระอาทิตย์เนี่ยเปรียบเสมือนชนชั้นปกครองนะพระอังคารเปรียบเสมือนทหารตำรวจอะไรเงี้ยนะ
อืม
เกิดการเรียงตัวเรียกว่าตรีโกณ เป็นการส่งกำลังแบบตรีโกณนะครับพอตรีโกณแล้วมีดาวบาปเคราะห์เข้าไปด้วยเนี่ยมันก็จะส่งกำลังในเรื่องของความวุ่นวายนะมันจะเป็นเช่นนี้ฉะนั้นพอสัปดาห์นี้ สัปดาห์นี้เนี่ย มันเป็นการสะสมพลังงาน นะในทุกๆลัคนาราศีและในทุกๆทุกๆดวงดาวด้วยเพราะว่า เมื่อมีการเรียงตำแหน่งดาวเรียบร้อยแล้วเนี่ย หลังจากนั้นเนี่ย จะสะสมพลังงานในการเคลื่อนที่ไปข้างหน้าเคลื่อนที่แบบอะไรมันจะมีสองทิศทาง ทุกลัคนาที่ผมบอกเดี๋ยวพอกันยาเนี่ยพระราหูจะย้ายมันจะมีทิศทางที่ดีมากไปเลยกับทิศทางที่เริ่มไม่ดี
อืม
มันจะเป็นเช่นนี้
มีสองทิศทาง
นะ อ้าวเริ่มไปทีละวันเลยแล้วกันวันจันทร์
ค่ะ
คนเกิดวันจันทร์เนี่ยนะครับหรือลัคนาสถิตกรกฎเนี่ยในสัปดาห์นี้นะยี่สิบสามถึงยี่สิบเก้าเนี่ย เรียกว่าจะมีเรื่องร้อนใจไม่สบายใจ ตั้งแต่กลางสัปดาห์เป็นต้นไปนะกลางสัปดาห์ถึงปลายสัปดาห์เนี่ยมีความไม่สบายใจมีความอึดอัดใจ หรือมีความไม่พึงประสงค์บางอย่างนะไม่พึงประสงค์บางอย่างนะ ไม่ได้ดังใจไม่อะไรอย่างเงี้ยนะซึ่งต้องระวังการแตกหักเสียหายนะระวังทะเลาะกันให้ยึดถือง่ายๆอย่างนี้ให้ยึดถืออย่างนี้นะ ที่ใครที่ไปถ้ำบัวแดงกับผมนะพระจะให้พรตอนท้ายจำได้ไหม ผู้มีปกติกราบไหว้ให้ทานรักษาศีลอยู่เป็นประจำ อ่อนน้อมถ่อมตนต่อผู้ใหญ่ ธรรมะจะส่งผลให้ถึงแก่อายุวันนะสุขภละ เนี่ยท่านจำประโยคนี้ไว้เลย จำประโยคนี้ไปใช้ว่าเมื่อกี้ผมพูดอะไรบ้างคนที่ลัคนาสถิตกรกฎ และเกิดวันจันทร์นะท่านจำไปเลยว่าเมื่อกี้ผมพูดให้ทำอะไรและท่านทำตามแล้วกัน
ค่ะ
มันจะดีมันจะโล่งมันจะสบายขึ้นนะผ่อนหนักเป็นเบานะเคลียร์ได้อะไรอย่างนี้นะโอเคไหมอ่ะคราวนี้ คนเกิดวันอังคาร ลัคนาสถิต พิจิกหรือเมษ
ครับ
นะสามอย่างนะไม่ใช่ผสมกันนะก็สามอย่างเนี่ยพูดถึงนะเรียกว่า เป็นช่วง สะสมพลังงาน เตรียมก้าวกระโดดนะในสัปดาห์นี้นะ สะสมพลังงานเตรียมก้าวกระโดดงานที่ เยอะงานที่เข้ามามันจะเริ่มคลี่คลายไปทีละเปลาะ จัดไปทีละเรื่อง หนึ่งเสร็จสองเสร็จสามเสร็จสี่เสร็จห้าเสร็จเรียงไปทีละเสร็จเลยอย่างเงี้ยนะเป็นช่วง พร้อมนะครับพอ คลายเสร็จหมดปุ๊บคราวนี้รุ่งเลยรุ่งเรืองรุ่งโรจน์พุ่งเลยนะให้จัดลำดับละกันนะไม่ว่าจะเรื่องอะไรก็ตามนะจัดลำดับความสำคัญให้ถูกต้องท่านต้องไปแยกให้ดีนะ อะไรคือคำว่าเร่งด่วนอะไรคือสำคัญ ไม่ใช่ว่าทุกอย่างรู้สึกว่าสำคัญหมดเลยด่วนหมดเลยอย่างนี้ไม่ได้แสดงว่าวิเคราะห์ไม่ถูกท่านต้องแยกให้ออกอะไรคือเร่งด่วน อะไรคือไม่เร่งด่วนอะไรคือสำคัญอะไรคือไม่สำคัญ นะอ่ะแบงค์รู้ไหมครับ
ครับ
วัดตรงไหนอ่ะไหนบอกเนี่ยเราเสริมเสริมมุมมองให้แฟนรายการ
วัดที่ความสำคัญครับ เช่นงานนี้สำคัญแต่ว่า วันนี้ไม่ต้องทำก็ได้ พรุ่งนี้ก็ยังทำได้ครับ
วัดยังไงคือสำคัญ
อยู่ที่เนื้องานครับ
ผิดแล้วเอาใหม่นะ เอาเทรนให้ไปด้วยเลย
<laughs> อ่า
สำคัญคือ ต้องลงมือทำเองมอบหมายคนอื่นไม่ได้
อือฮึ
อันเนี้ยท่านไปดูซิว่าเฮ้ย อะไรที่เรื่องนี้มันมอบหมายได้ไหมถ้ามอบหมายได้คือมอบหมายนั่นคือเรียกว่าไม่สำคัญเราเลยไม่ต้องลงมือเองเอาเร่งด่วนล่ะ
ต้องทำทันทีครับ
ผิด ขืนทุกอย่างนี้ก็คิดหมดว่าต้องทำไอ้นี่ก็ต้องทำไอ้นี่ก็ต้องทำเอาใหม่
อ่า
เร่งด่วนคือ มีเวลาตายตัวเลื่อนไม่ได้ถ้าเลื่อนแล้วมันจะเสียหาย
ครับ
เช่น สมมตินะงานวันที่ยี่สิบแปด
ต้องทำเร่งด่วน
เออ มันมีเวลาตายตัวแล้ว นะมีเวลาตายตัวแล้วเลื่อนไม่ได้ถ้าเลื่อนแล้วก็จะเกิดความเสียหายฉะนั้นเฟอร์นิเจอร์ต้องเข้าวันไหน
อืม
inkjet ต้องเข้าวันไหนถ้าไม่มีเสียหาย อันนี้คือเรื่องเร่งด่วน
ครับ
เพราะมันเลื่อนไม่ได้แต่ถ้าเป็นเรื่องที่เราไปบริจาคเครื่องมือแพทย์เมื่อเช้านี้
อือฮึ
อย่างเงี้ยถ้าไม่บริจาควันนี้ก็ได้ไม่เสียหาย อย่างเงี้ยนี่คือไม่เร่งด่วนโอเคไหมฉะนั้น
ครับผม
ชาวลัคนาสถิตพิจิกเมษนะและคนที่เกิดวันอังคารนะท่านไปจำที่ผมบอกให้ดี อะไรเร่งด่วนอะไรสำคัญอะไรที่เร่งด่วนคือมีเวลาตายตัวเลื่อนไม่ได้ สำคัญคือต้องลงมือทำเองมอบหมายไม่ได้ ฉะนั้นอะไรที่มอบหมายได้ก็มอบหมายให้หมดโอเคไหมเอออ่ะต่อไป ผลเกิดวันพุธนะหรือลัคนาสถิตเมถุนและลัคนาสถิต กันนะ แล้วรอบนี้นะครับมีพุธกลางคืนมาให้ด้วย นะมีพุธกลางคืนให้ด้วยเพราะมีหลายท่าน
อืม ปกติ บ่นมาบ่นมา
ถามกันเข้ามาเออถามกันเข้ามาเยอะแล้วอ้าวอาจารย์ไม่มีพุธกลางคืน <laughs> นะ อ้าว เคยฟังเพลงพี่ตูนไหม เรือเล็กเรือเล็กต้องออกจากฝั่ง
มีหลายเพลง
เพลงพี่ตูนก็เยอะเหลือเกิน
ครับ
เออ
อาจารย์
เราจะออกไปแตะขอบฟ้าอย่างนี้เลยเอาร้องกันเลยนะนี่ชาวลัคนาสถิตเมถุนและกันนะ ท่านไปร้องเพลงพี่ตูนเลย
อืม
ครับ
จะออกไปแตะขอบฟ้าแล้ว
อา
ตอนแรกคิดว่าอาจารย์ถามคืออะไรปะ อาจารย์ไปซื้อซื้อเรียบร้อยแล้วซื้อบัตรเรียบร้อยอะไรอย่างเงี้ย
พี่ตูนนี่ผมร้องได้ทุกเพลงเลยนะเนี่ย
ครับ
สาวกพี่ตูน
เรียกว่าศิลปินในดวงใจมีใครรู้จักพี่ตูนเหมือนผมไหมเนี่ย โฆษณาให้พี่ตูนไปเลยนะเอออ่ะ
ครับ
ผมร้องเพลงพี่ตูนทุกเพลงนะเห็นผมเป็นอย่างนี้เนี่ยผมร้องแต่เพลงร็อกนะเนี่ยเมื่อก่อนนะเมื่อก่อนเดี๋ยวนี้ตั้งแต่เจอหลวงปู่นี่ไม่ได้จับไมค์ไปแล้วนะ
ครับ
อ้าว จะออกไปแต่ขอบฟ้านะฉะนั้น ท่านที่เกิดลัคนาสถิตเมถุนกันและเกิดวันพุธกลางวัน ท่านคิดตามประโยคนี้ว่าถ้าเราจะออกไปแตะขอบฟ้าเราต้องทำอะไร เช่นอ่าน้องแบงค์บอกสิ ถ้าแบงค์จะขึ้นเรือออกไปแตะขอบฟ้าเลยนะ
ครับ
แบงค์จะทำยังไง
ต้องมีเป้าหมาย มีเข็มทิศ
อะไรอีก
ครับ
ก็คือต้องเตรียมการ
อยู่ดี ๆ เพลงขึ้นมาเลยนะ
เออต้องเตรียมการไง
นึกไม่ออกเลย
เออนี่อันนี้นี่คือเราสดไงเราสดเออ
ครับ ครับ
คืออย่างนี้ชาวลัคนาสถิตเมถุนกับกันเนี่ยนะครับแล้วก็คนที่เกิดวันพุธ ท่านต้องเตรียมตัว นึกคำเอาไว้ว่าจะไปแตะขอบฟ้าเนี่ย ท่านจะขึ้นเรือลำหนึ่งออกทะเลไปแตะขอบฟ้า ท่านต้องทำยังไงก็คือท่านต้องเตรียมตัวให้พร้อมเตรียมให้รอบคอบนะวันนี้มันถึงเวลาของท่านแล้ว ถึงเวลาที่ท่านจะมีแสงในตัวเอง นะเข้าใจคำนี้ไหม ท่านจะเป็นดวงดาวที่เจิดจรัสในตัวเอง ท่านต้องเตรียมการอะไรบ้างนะฉะนั้นใครที่ลัคนาสถิตกันลัคนาสถิตเมถุนนะท่านต้องเตรียมแผนการเตรียมความรอบคอบหรือใครเป็นเจ้าของกิจการท่านจะไปพบลูกค้าท่านต้องเตรียมตัวให้พร้อมเตรียมอะไรบ้าง เผื่อเขาถามเรื่องนี้เตรียมไปด้วยเผื่อเขาถามราคาเตรียมไปด้วยเขาขอส่วนลดเตรียมไปด้วยเขาขอการติดตั้งเตรียมไปด้วยเขาขออะไรเตรียมไปเตรียมไปให้หมดเลยเปรียบเสมือนเราจะออกไปแตะขอบฟ้า นะต้องเตรียมเสบียงเตรียมเข็มทิศเตรียมมันทุกอย่างเตรียมอะไรที่เราคิดได้ว่าเฮ้ยการเดินทางครั้งนี้เนี่ย มันจะต้องยิ่งใหญ่เออโอเคไหมฉะนั้น ท่านจะมีแสงในตัวเองแล้ว นะและนะจำให้ดีนะ อย่าหลีแสงไฟของท่าน เพียงเพราะคนอื่นแสบตาเออจำคำนี้เอาไว้นะจำคำนี้ไว้นะ นี่ผมให้เยอะแล้ววันนี้เนี่ยคนที่เมถุนกับกันเนี่ยนะจำคำนี้เอาไว้ให้ดี อย่าหลีแสงของท่านนะเพียงเพราะคนอื่นเขาแสบตา มันถึงเวลาของท่านแล้วที่ท่านจะมีแสงในตัวเองเออจัดไปนะเอาคนที่เกิดวันพฤหัส นะพฤหัสหรือลัคนาสถิตมีนและ ธนูนะอันนี้ก็ของพี่หน่อยนะ เรียกว่า เป็นช่วงเวลาสะสมพลังงานโดยแท้จริง นะ ครั้งที่แล้วสัปดาห์ที่แล้วที่ผมบอกไปให้เตรียมตัวนะครั้งนี้เป็นยังไง พอดวงอาทิตย์คราวนี้ดวงอาทิตย์ที่เข้ามาเป็นเกษตราธิบดี จะส่งกำลังถึงพระพฤหัส และพระพฤหัสส่งกำลังถึงพระอังคาร มีทั้งคู่มิตรคู่สมพล
อือหือ
มันจะสะสมพลังเตรียมก้าวกระโดดเลย
ครับ
นะอันนี้ตั้งจิตตั้งใจดีๆแล้วแล้วกันนะเรียกว่าเป็นตรีโกณธาตุไฟ นะฟังให้ดีนะตรีโกณธาตุไฟเนี่ย สิ่งที่มันเป็นเรื่องเก่า เผาใจเผาทิ้งให้หมดเนี่ยเอาออกจากจิตใจให้หมด นะมันพอแล้วมันจบสิ้นแล้วมันเปลี่ยนแปลงแล้วฉะนั้นท่านไปทิ้งอะไรลงทะเลให้หมดโอเคไหม อดีตที่ขมขื่นอดีตที่เศร้าหมอง ความทุกข์ใจความน้อยใจเจ็บแค้นอะไรต่างๆเผามันทิ้งซะ โอเคไหม ทิ้งให้หมดโอเคไหมทิ้งให้หมดแล้วท่านจะมีแต่สิ่งดีๆใครทิ้งไม่หมดฟังให้ดีนะถ้าในสัปดาห์นี้ท่านทิ้งไม่หมด มันจะเกาะไปด้วย ท่านกำลังจะเปลี่ยนชีวิตไปข้างหน้าไปเส้นทางใหม่นะกรุณาทิ้งซะ นะความน้อยเนื้อต่ำใจความน้อยใจในโชคชะตาความน้อยใจสามีภรรยาบ้าบอคอแตกทั้งหลายที่มันอยู่ในจิตใจเรา สัปดาห์นี้ ยี่สิบสามถึงยี่สิบเก้า มีเวลาแค่นี้นะ
ครับ
เอาไปทิ้งให้หมด อย่าให้เหลือ แล้วจะเดินในเส้นทางใหม่แบบก้าวกระโดดเออ คนเกิดวันศุกร์ลัคนาสถิตตุลและพฤษภนะ <coughs> เรียกว่าฟ้าหลังฝนอาการแบบฟ้าหลังฝนเป็นยังไง
ก็ เจอมรสุมชีวิตลำบาก
ฟ้าหลังฝน
ก็ฟ้าหลังฝนก็คือมรสุมไงแล้วทีเนี้ย มันก็จะแจ่มใส
เออ
กำลังจะเท้าความ
เออเอาเท้าความสักไกลเลยนะ
อืม จะเท้าความว่าแบบเหมือนเหมือนแบงก์อ่ะโดนพายุอย่างเงี้ย
คือ
ผมนี่ปูเสื่อรอเลยฮะ
เออเอานะ
ใช่
คืออย่างนี้นะ ฟ้าหลังฝนมันเป็นยังไง
ครับ
ท่านจะรู้สึกสดชื่นท่านเคยไหมพอฝนเพิ่งตกใหม่ๆนะ
มันก็จะสวย
แล้วเราไปยืนอยู่ริมท้องนาแล้วเห็นข้าวแล้วได้กลิ่นไอของดินกลิ่นไอของฝนที่เพิ่งตกเสร็จ
อืม ครับ
มันสดชื่นขนาดไหนอาการของคนวันศุกร์นะแล้วก็
จะเป็นแบบนั้น
ตุลและ พฤษภมันเป็นอย่างนั้นคือมันมีบางอย่างที่ทำให้ท่านโล่งใจสำเร็จสดชื่นปลดล็อกคลี่คลายเอออย่างนี้นะ ฉะนั้นก็ทำบุญด้วย สร้างบุญสร้างบารมีเยอะๆด้วยนะ อ้าว คนเกิดวันเสาร์ ลัคนาสถิตมังกรนะไม่ใช่รวมกันนะ คนเกิดวันเสาร์หรือลัคนาสถิตมังกรนะ
อืม
เรียกว่า เป็นการสะสมพลังงานเช่นกันนะเพราะว่าเดี๋ยวพระเสาร์เนี่ยนะครับในเดือนกันยาจะเดินหน้าแบบเต็มกำลังนะฉะนั้นเป็นการสะสมพลังงานแล้วก็จะเกื้อกูลตัวเองเกื้อกูลดวงชะตานะฉะนั้นคราวนี้ใครที่มีความกังวลใครที่มีความอึดอัดอยู่
ครับ
รออีกนิดหน่อยนะอีกนิดหน่อยแล้วกันสัปดาห์นี้ยังไม่มีอะไรเคลื่อนตัวมากนักก็คือยังทรงๆอยู่ยังทรงๆอยู่แต่มีประมาณปลายสัปดาห์ นะจะมีเรื่องวุ่นวายหน่อยนะกระทบจิตใจหน่อยอะไรอย่างเงี้ยนะหรือมันวุ่นวุ่นอะไรอย่างเงี้ยนะท่านก็ มีความรอบคอบในทุกๆเรื่องแล้วกันนะโดยเฉพาะเนี่ย คนที่ราศีธนู
อ้าว
ถูกไหม
ตัวนี้มันไปวันเสาร์
เออไม่ใช่ไม่ใช่เออพูดผิดเสาเออนะเออแต่พี่หน่อยไงจะพูดถึงพี่หน่อยพระเสาร์กุมรัก
เดี๋ยวพูดถึงพี่หน่อย
พระเสาร์กุมรักไงมันจะวุ่นไง
พระภาษากุรักที่ไหนตนุเศษ
เออตนุเศษไงก็สัปดาห์นี้เรามีงานวันที่ยี่สิบแปดมันจะวุ่นหน่อยไงเออแล้วบางทีผิดพลาดผิดพลาดอาจจะโดนด่าอะไรอย่างเงี้ยนะเออืนะ <laughs> อ้าวคนเกิดวันอาทิตย์หรือลัคนาสถิตสิงห์
อ่าตนุเศษ อ ม
ครับ
ทั้งหญิงทั้งชายเรียกว่าเป็นผู้ชายใจพระผู้หญิงใจพระเลยเป็นพ่อพระแม่พระนะไปช่วยผู้คนมีคนขอความช่วยเหลือมีคนเดินมาขอความช่วยมีคนบอกว่าให้มาช่วยนี้หน่อยมาช่วยนั่นหน่อยนะเออสัปดาห์นี้ท่านก็ ไป ไปทำบุญแล้วกันเรียกว่าเป็นการไปทำบุญไปช่วยเหลือผู้คนไปช่วยเหลือคนอื่นนะเป็นอย่างนี้นะนี่คือวันนี้แล้วก็ พุธกลางคืนเออเมื่อกี้พูดข้ามเลย
ครับ
เอาพุธกลางคืนนะ เออและหรือลัคนาสถิตกุมเพราะเออทุกทุกทีมันจะกุมหายไปรอบหนึ่งแล้วเนี่ย
ครับ
เออนะพุธกลางคืนลัคนาสถิตกุมท่านจะมีโชคอ่ะพูดให้ก่อนเลยนะ มีโชคมีผู้ใหญ่ให้การเกื้อหนุนนะเกื้อกูลผู้ใหญ่ให้คันเกื้อหนุนเกื้อกูลเวลาท่านติดขัดอะไร ท่านอยากจะไปแตะขอบฟ้ากับเขาบ้างให้ไปปรึกษาผู้ใหญ่นะครับไปคุยกับผู้ใหญ่ไปปรึกษาผู้ใหญ่นะแล้วท่านพอผู้ใหญ่เขาให้คำแนะนำอะไรท่านทำตามนั้นแล้วท่านจะไปออกออกไปแตะขอบฟ้ากับเขาด้วยแบบสบายใจเลย
ค่ะ
นะโอเคอันนี้ก็ภาพรวมของดวงประจำสัปดาห์นะครับ
ค่ะ
ขอบคุณทุกท่านนะครับที่คอยติดตามชมกันมาตลอด
ครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะครับ ในช่อง YouTube อาจารย์กฤษณะภูสิทธิ์อุดม และ Facebook เปิดดาวรู้ทันดวงครับ
ค่ะแล้วก็อย่าลืมนะคะมาคุยกันนะคะกับอาจารย์ใน Line Square เราเดี๋ยวทางเพจของเรานะคะจะลงลิงก์ให้ในใต้คลิปนี้ค่ะแล้วก็ท่านใดนะคะที่อยากดูลัคนานะคะอย่าลืมส่งวันที่เกิดเดือนเกิดปีเกิดแล้วก็เอ่อเวลาเกิดมาที่ Line at opendao นะคะ
ส่งไปที่เดียวนะครับ
ค่ะ
ครับ
at opendao นะวันเกิดต้องเป็นยังไงไม่เอาจันทร์อังคารพุธนะ
ค่ะ
เออแล้วก็ปีเกิดก็ไม่เอาปีหมูหมากาไก่นะไม่เอานักษัตริย์นะเอาปีตัวเลข
ครับ
ค่ะ
อ่าวันนี้ก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชมครับลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ